เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนครับผม <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาลุยเจาะกันต่อนะครับ อ่าเป็น ep ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะผมก็เดี๋ยวมาลุยเจาะเอ่อเจาะท่อกันต่อนะ ฝังหมุดฝังเข็มครับผมฝังเข็มนะปึ๊บเจาะท่อกันต่อนะครับโอเคมาลุยกันเลยครับผม ก็อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็ทำเหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับผมเป็นงานเปิดเมืองนะนะครับผมเป็นงานเปิดเมืองโอ้ยเดินผิดเดินถูกอะไรวะเนี่ย ก็ทำเหมือนเหมือนกันครับผม งานเปิดเมืองนะครับปั๊บโอเคปั๊บลงไปโอเคผมเดินหน้าไปเลยนะครับผม เอ่อจุดเด่นๆของรถคันนี้ก็คืองานเปิดเมืองนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคืนก่อนปึ๊บเอาเอาคืนเอาคืนว้าโอเค เดินมาก่อนเดินมาก่อน ปึ๊บตึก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 โอเคครับผมมา เปลี่ยนโหมดครับผมเปลี่ยนโหมดโอเคลุยกันต่อครับผม ใครที่เอ่อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมใครที่เบื่อรถคันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ กดข้ามหรือเอ่อไม่ต้องดูก็ได้ครับผมก็มันไม่มีอะไรเนาะ ก็สอนสำหรับคนที่เขายังไม่รู้นะครับคนที่เขายังไม่รู้นะครับผมโอเคนะ ก็ผมจะอัดคลิปตอนละสิบนาทีก็พอนะครับ เดี๋ยวอัดนานมันจะพูดไม่ไหวนะครับ <coughs> โอเค วางลงครับผมวางลงวางลงป้าโอเคเต็มเรียบร้อยผมดินอ่ะเต็มเรียบร้อยอ่า โอ้โหวางวางต่อไม่ได้เลยว่ะบ้าบอจริงเลย อือเอาขึ้นดิไอพี่ลูกน้องเออขึ้นขึ้นขึ้น ป้าโอเคแล้วแล้วทีนี้เราก็จะสลัดดินออกนะครับสลัดดินออกปึ๊บบึ้ง แวบโอ้ยสั่นสะเทือนไปทั้งโลกานะปึ๊บโอเค วับโอเค วางลงผมยืดลงนะครับ เออทำไมมันไม่มีพรีวิวโอเคมีแล้วมีแล้วมีแล้วเออมันตรงหรือเปล่าเนี่ยตรงอยู่นะ ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันต้องยืดขึ้นให้สุดก่อน โอเคเมื่อกี้มันไม่ตรงนะครับ <laughs> เมื่อกี้มันไม่ตรงนะ ปึ๊บโอเคนะเมื่อกี้มันไม่ตรง <laughs> ก็นึกว่าอะไรนะครับอ๋อโอเคยืดลงครับผม เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนี่แหละ วนไปซ้ำๆนะครับผมเหมือนเดิมครับยกขึ้นมาแทนแทนแทนอันต่อไปครับผมยกอันต่อไป จืดยืดสลิงลงครับผมยืดสลิงลงปั๊บนี่ครับแล้วก็มาวางใส่นะครับปึ๋ง ให้มันเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนโหมดครับเปลี่ยนโหมดเสร็จปั๊บ ก็เอ่อ เอ้าติดอ๋อยกขึ้นก่อน เปลี่ยนโหมดเสร็จปั๊บก็เล็งดีๆครับผมเล็งดีๆให้มันตรงดีๆนะให้มันตรงที่สุดในโลกครับผม ตรงดีๆเลยนะโอเคแล้วก็ปล่อยลงเลยครับผม จวดโอเคกดปั๊บกดล็อกด้วยนะผมบื้อกดเอ่อมอเตอร์กดตัวเจาะให้มันลงก่อนให้มันลงถึงดินก่อนนะครับ โอเค นะครับผมเนี่ยถ้ามันไม่ตรงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ถ้ามันไม่ตรงมันก็จะเบี้ยวนะครับ โอเคก็ดึงลงเลยครับผมดึงลงเลยขอให้งานเต็มก่อนนะอย่าดินอย่าเพิ่งเต็ม ขี้เกียจยกเออนั่นแหละเออมันต้องได้อย่างนี้ดิเออโอ้โหมันต้องได้อย่างนี้น้อง ปึ๊บยกขึ้นครับผมยกขึ้นแววนะครับ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นปึ๊บปึ๊บก็เทดินก่อนนะผมเทดินก่อนนะครับจงจ้างจงจ้างเฮ้ยอย่าไปถมนะอย่าไปถมนะ เออโอเคแล้วผมเราก็จะเปลี่ยนโหมดครับผมปึ้งเข้าสู่โหมดตัวเดินนะครับ แวบก็หย่อนสลิงลงก่อนนะผม เอาเอาที่มันมี mark สีเหลืองอ่าใส่ก่อนนะครับ โอเคที่มี mark สีเหลืองใส่ก่อนละกันนะครับผม ปั๊บเสร็จแล้วก็เปลี่ยนโหมดครับผมปึ๊บยืดออกมาปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บลงครับผม ปั๊บโอ้ยไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงถอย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 ให้ไวเลย ไม่ตรงครับผมไม่ตรงนะ อ๋ออ๋ออันนี้กรณีนี้มันคือมันเบี้ยวนะครับทุกคนครับ คือมันเบี้ยวนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราต้องยืดยืดขึ้นให้สุดก่อน กรณีนี้คือไอ้ตัวเจาะมันเบี้ยวนะครับเราคือเราต้องเล็งเองนะ เล็งเองว่าไม่ให้ไม่ให้มันโผล่ออกจากด้านนอกนะครับ กรณีนี้นี่สุดยอดมากเลยเบี้ยวนี่ โอ้โหคือเราเจาะนานไงเราเจาะนานมันก็เบี้ยวนะครับ โอ้ตายห่าละ ทำถ้าจะไม่แข็งแรงขนาดนี้นะ <laughs> ไม่แข็งแรงซะเลยนะครับ โอเคขอให้งานเสร็จก่อนขอให้งานเสร็จก่อนอ๋อ ออของานเสร็จก่อน อ่าความลึกได้แล้วผมเหลือแต่เหลือแต่งานนะผมปื๊ดเต็ม โอ้ดินมันก็จะเต็มก่อนอยู่ดี เฮ้ย เป็นบ้าบออะไรเนี่ย เอออ่าเวลาเจาะเขาจะล็อกสวิงไว้นะครับล็อกล็อกตัวสวิงไว้นะครับไม่ให้มันสวิงไปไหนนะ ปึ๊บโอเคลงใหม่ลงใหม่ว้า ปึ๊บอ๋อทำไมมันไม่มีไอ้ตัวนี้ อ๋อทำไมมันไม่มีไอ้นี่ เอาไม่มีตัวนี้อีกโอ้โห อ๋อ มันต้องขึ้นในสุดก่อนใช่ไหมอ๋อรู้สึกว่ามันจะเบี้ยวนะครับรู้สึกมันจะเบี้ยวนะ อือ อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมแม่งบั๊กเลยนะครับอืมมันไม่มีตัวมาพรีวิวให้เราดูนะครับ โอเคเราต้องลงไปเองครับผม เอาลงไปเองก็เบี้ยวอีกเออ โอ้โหไม่มีตัวมาพรีวิวให้ดูเลยนะครับโอ้ตายแล้ว บ้าบอจริงๆเลย การยืนรถนี่เป็นสิ่งสำคัญนะผมการยืนรถนะยืนรถยืนรถเบี้ยวมันก็เบี้ยวนะครับยืนรถตรงมันก็ตรงนะครับ โอ้ย ก็เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะผม เออโอเคปึ๊บโอเคแวบ โอเคก็เสร็จแล้วก็ลาดปูนครับผมก็ง่ายๆนะครับ โอ้โหมันไปไหนอีกเนี่ย ตายแล้ว แล้วมันจะยกได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยหนอ เอ่อต้องยกไอ้ตัวนี้ขึ้นก่อนนะผมปึ๊บ <coughs> ผมกลัวมันตกสะพานไม่ใช่เลยหรอก <laughs> เออโอเคปั๊บได้สักทีเถอะโอเค โอ้ยตอนมันเป็นสีเขียวก่อนนะค่อยกดนะผมเออโอเคแบบนี้ค่อยกดได้นะผมปั๊บเปลี่ยนโหมดโอเค มาจะเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมโอเคลงเลยผม จวดลงเลยจวดลงเลยจวดลงเลยโอเคล็อกเลยผมปึ๊บวุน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 หมุนเลยผมหมุนเลย หมุนเลยหมุนเลยโอ้โหดูมันเบี้ยวเลยทุกคน โอ้โหเบี้ยวยังกับงูลอยน้ำ <coughs> โอ้โหเบี้ยวเลยครับผมนี่แหละอ่าผมกลัวติดบั๊กเพราะไอ้นี่แหละเบี้ยวนะครับ โอ้ตายแล้ว ดินก็เต็มครับผม โอ้โห ดินเต็มอีกเออ จะบ้าตาย <laughs> เออขึ้นยากอีกโอ้โหเนี่ยครับผมถ้ามันถ้ามันถ้าเราทำไม่ตรงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืมเนี่ยขึ้นยากเลยนะขึ้นยากเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะดึงค่อยๆดึงขึ้นแบบขึ้นยากมากนะครับ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห ให้ตายเถอะซาร่าโอ้โห โอเคผมเรียบร้อยผมแล้วทีนี้เราก็จะเอารถปูนมาเทนะครับเอารถปูนมาเทแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอารถคันนี้ออกจากทางแล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเบี้ยวเลยนะ เบี้ยวเลยนะผมเบี้ยวเลยนะโอ้โหดูดูดูมันลงดูมันลงยากขนาดไหนเนี่ยเอ็กซเรย์ดูเนี่ย ไม่ลงเลยนะ นี่แหละ มันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าเราวางไม่ตรงอ่ะโอ้โหไม่ไม่ต้องทำก็ได้ครับผมไม่ต้องทำแล้ว นะครับผมเพราะว่ามันเบี้ยวแล้วมันผิดรูปเลยนะครับ โอ้ยแย่เลยว่ะคน ไปเดี๋ยวเราเอารถไปเก็บก่อนดีกว่านะครับไปพอแล้วนะครับผมพอแล้วพอแล้ว เบี้ยวเลยนะผมเบี้ยวเลยนะ ตายแล้วผมโอ้โห โอเคเราเอารถไปเก็บก่อนนะผมก็หมดเวลาของรถคันนี้แล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วนะผมหมดเวลาของรถคันนี้แล้วละครับ ก็เออหมดงานแล้วรถคันนี้เอากลับบ้านได้เลยครับผมปึ๊บ กลับบ้านได้ครับผมเดี๋ยวผมจะจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บก็มันน่าจะขวางทางอยู่พอสมควรนะผมก็ทีนี้ก็เอารถปูนมาหยอดครับผม อ่าเราอาจได้กี่นาทีแล้วนี่ อ๋อ